ผมเรียนเลยนะครับว่าถ้ายุบสภาวันนี้นะ
ค่ะ
ทั้งประเทศเนี่ยจะส่งสมัครได้พรรคเดียวคือพรรคสีส้ม อันนี้ผมพูดถึงในทางกฎหมายนะเพราะอะไรฮะเพราะการที่จะเป็น
เออ เออ
ผู้สมัครพรรคการเมืองได้ที่จะไปลงสส
อืม อืม อืม
มันมีกระบวนการต้องทำ primary vote ต้องเอาเข้ากรรมการบริหารพรรคโน่นนี่นั่น
อืมอืม อืม อืม
ซึ่งสีส้มเนี่ยเขาทำเสร็จไป 98% แล้ว
อืม
นะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่บางเขตที่อาจจะต้องตัดสินใจกันนะครับเช่นโพลอาจจะคู่ขี้กันมาอะไรกันอันนั้นก็เป็นเรื่องของเขา
อืม อืม อืม
เราถึงได้เห็นว่าทำไม เมื่อวานนี้บ้านใหญ่ลำปาง
ค่ะ
จันทรสุรินทร์นะครับซึ่งครึ่งจังหวัดลำปางนะ
อืม อืม
ลำปางนี่มีบ้านใหญ่อยู่สองหลังพี่เด้งก็ทราบบ้านโล่สุนทรกับบ้านจันทรสุรินทร์
อืมอืม อืม ค่ะ
บ้านจันทรสุรินทร์เนี่ยเขต3กับเขต4โล่สุนทรเนี่ยเขต1กับเขต2ตอนนี้ 3 4ไปสีน้ำเงินแล้ว
เออ เออ เออ
นะฮะแล้วก็พา เครือข่ายนะครับจะเป็นสจเป็นอะไรแบบนี้ก็มาสมัครเป็นสมาชิกพรรคแล้วก็เดิน
อืม อืม อืม
pattern เดียวกับคุณขิง
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็เพราะว่ามันมีเงื่อนไขตามกฎหมาย
อืม
ว่าต้องสังกัดพรรคนะครับกี่วันกี่วันแล้วก็ต้องไปทำ
อืม อืม อืม
primary vote